สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พ้อกับมัทพาเพลินนะจ๊ะ มัทเก็บได้บักหลายแล้ว มัทจั่งคิดพ้อว่าสิถ่าย นี่ แล้วมัทสิพาไปเก็บต่อ กะว่าได้หม้อใหญ่ๆ จักห้าหกหม้อไปเลยจ้ะ ทั้งที่เลยทุกคน มีแต่ยอดอ่อนๆ ฝนมันหัวก็ตกใหม่จ้ะ ฝนนั่น พายุหัวก็มาหว่างอัน วันที่เท่าไหร่ วันที่ 28 เห็นไหม หว่างปลายเดือนเห็นไหม นี่ อ่อนๆ จังซี่ก็คือบ่ต้องรูดเลย แบบนี้ก็คือแบบเฮาเด็ดจังซี่แล้วก็ลงหม้อเลยจังซี่ ยอดน้อยๆ จังซี่งามๆ พูน ใส่วิชายืดตัว ถ่ายใกล้ๆ นะ เขาว่าเบิ่งไกลๆ ทุกคน อ่อนบ่ อ่อนบักคัก คนน่ะ ป๊าด สะออน อยู่บ้านนอกก็หาอยู่หากินจังซี่ล่ะ บ่ได้ไปซื้อในตลาดยาก เก็บเอา อยากได้อะไรอ่ะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มะม่วง ผักขี้เหล็ก นี่ก็กองขี้ควายนะคะ ตัวนี้ก็คือคอกปุ๋ยเฮา เฮาซื้อปุ๋ยมา เฮาเอามากองไว้หม่องนี้ มันก็เลยงามคักผักขี้เหล็ก พี่ล่ะ เราปลูกเป็นต้นนะ เราไม่ได้ปลูกเป็นราวรั้ว ก็เลยต้องยืดเอา เด้อ เก็บเลยค่ะ อ่อน จะมีแต่ลืด มน โอ้ย ปลอดสารนะจ๊ะทุกคน ปลูกอยู่ข้างอันคันแทนา นี่ โอ้ย ต้องบักหญ้าหยุมได้เดี๋ยวนี้นะ <laughs> นี่เห็นว่าบักหญ้าหยุม ทางบ้านอื่นมีบ่ฮึ เก็บเลย มันในกล่องมันเห็นบ่ล่ะตากล้อง
เห็น เห็น เห็นอยู่
ถ่ายไกลปานนั้น
เห็นอยู่
โอ้ย เนี่ยอ่อนแท้
3 นาที
นี่ 3 นาทีแล้วก็กดต่อใหม่สิคะ นี่ เบิ่ง อ่อนคักบ่พุ้นน่ะ โอ้ย สะออน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนเนาะ มันนั่นฝนมันบ่ได้ตกดู ฉะนั้น ถ้าเวลามันโป่งยอดแบบนี้นะ เฮาก็สิเก็บไปหลายๆ ไปต้มแล้วก็เข้าช่องฟรีซไว้จ้ะ เข้าช่องฟรีซไว้แล้วก็ได้กินโดนๆ เนาะ เพราะว่าถ้าฝนบ่ตกมันก็บ่โป่ง เฮาก็บ่ได้กิน
พอแล้ว
เฮาบ่สามารถควบคุมธรรมชาติได้เนาะ แต่ว่าเฮาก็
พอแล้ว พ่อมา
กำหนดได้ มา ทุกคนมาเบิ่งว่ามัดเก็บหลายปานใด ถ่ายให้เบิ่ง คุณถึงต้นหลายปานใด หลายคักอีหลีจ้ะ โอ้ย ฮอดบ่อยากเซาเก็บมันมือ นี่จ้ะ ผลงาน ผลงานพี่
อ่ะ โชว์หน่อยเร็ว เก็บได้เท่าไหร่
โอ้ย
นะ
ผลงานค่ะ หม้อใหญ่ๆ
ประมาณ 10 นาที ประมาณกี่นาที
เหงื่อก็ออก นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคน หลังจากที่มัดเก็บมา ตอนเก็บมัดบ่เห็น ตอนมัดสิมาเด็ดมัดขนลุก